ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนทำสวน วันนี้จะเล่านิทานสั้นสอนใจให้ฟัง นิทานเรื่อง เณรดื้อขอลองดี ณ วัดเล็กๆแห่งหนึ่งกลางหมู่บ้านชายขอบป่า มีสามเณรน้อยชื่อว่า ชาติ ผู้ซุกซนและไม่เคารพกฎเกณฑ์นัก แม้หลวงพ่อผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและศีลธรรมจะคอยอบรมสั่งสอน แต่เณรชาติก็มักจะหาข้อกวนใจหลวงพ่อและชาวบ้านอยู่เสมอ วันหนึ่งขณะนั่งสนทนากันใต้ต้นโพ หลวงพ่อกล่าวเตือนว่า อย่าไปเที่ยวเล่นใกล้ป่าช้า มันมีเจ้าที่เจ้าทางเฝ้าอยู่ แต่เณรชาติหัวเราะออกมาเสียงดัง แล้วตอบว่า ถ้ามีผีจริงๆ ทำไมไม่ออกมาให้ข้าเห็น หลวงพ่อก็แค่ขู่เด็กเท่านั้นแหละ หลวงพ่อได้เพียงแค่ยิ้ม ไม่โต้ตอบอะไร ทว่าดวงตากลับเป็นกังวลยิ่งนัก คืนนั้นหลังเสียงระฆังวัดเงียบลง เณรชาติก็แอบปีนรั้วออกจากวัด ถือดวงไฟเล็กๆ มุ่งหน้าสู่ป่าช้า ป่าช้าที่เงียบงันจนได้ยินเสียงแมลงกลางคืนร้องระงม ต้นไม้สูงใหญ่ยืนต้นซ้อนทับกันจนแทบมองไม่เห็นทางเดิน ซากกองฟืนและเถ้าถ่านจากการเผาศพเมื่อกลางวันยังคละคลุ้งในอากาศ เณรชาติเดินฮัมเพลงเบาๆ เพื่อกลบความกลัวพลางท้าทายออกไปเสียงดังว่า ไหนละผี ออกมาให้ข้าเห็นหน่อยเถอะ ทันใดนั้นลมเย็นยะเยือกก็พัดวูบทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่มีทีท่าว่าจะมีลม ดวงไฟในมือเณรพลันดับวูบ ทิ้งให้เขายืนอยู่ในความมืดมิด เสียงหัวเราะแผ่วเบาแว่วดังมาจากทุกทิศทาง แล้วสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า ร่างดำทะมึนหลายร่าง กะโหลกสีขาวโพลนลุกไหม้ด้วยเปลวไฟสีเขียวอมฟ้า พวกมันค่อยๆเดินเข้ามาหาเณรชาติทีละก้าว ทีละก้าว เสียงไม้แห้งหักดังกรอบแกรบใต้เท้า เณรชาติตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว เสียงหนึ่งแผ่วกระซิบใกล้ข้างหู เจ้าหรือที่กล้าท้าทายพวกเรา เจ้าลบหลู่พวกข้าอย่างนั้นหรือ ทันใดนั้น แขนโครงกระดูกยื่นมาคว้าข้อเท้าเณรชาติ เขาล้มลงและพยายามดิ้นหนี ร่างกายหนักอึ้งราวกับมีบางอย่างกดทับ ความเย็นยะเยือกซึมผ่านผิวหนังถึงกระดูก จิตใจเขาถูกกลืนด้วยความกลัวที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ในห้วงสุดท้ายของความสิ้นหวัง เณรชาตินึกถึงหลวงพ่อ รำลึกถึงเมตตาที่ตนเคยลบหลู่ จึงยกมือขึ้นพนมสั่นระริก ข้าเจ้าขอโทษ ข้าเจ้าสำนึกผิดแล้ว พลัน เปลวไฟประหลาดก็มอดดับลง เสียงคร่ำครวญเงียบหายไป เณรชาติพบว่าตนเองนอนอยู่กลางป่าช้า มีแต่เถ้าถ่านและขี้เถ้าเกาะเกรอะตามจีวร เช้ามืด เขาเดินกลับวัดอย่างอ่อนแรง หลวงพ่อรออยู่แล้วใต้ต้นโพธิ์ เมื่อเณรชาติก้มกราบแทบเท้า หลวงพ่อลูบศีรษะเขาเบาๆ เอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนว่า เจ้ารู้หรือยังว่าผีร้ายที่สุดไม่ใช่ผีที่ป่าช้า แต่คือความดื้อดึงและอัตตาในใจเราเอง นับแต่นั้น เณรชาติเปลี่ยนเป็นเณรที่สงบเสงี่ยม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนปฏิบัติธรรม โดยไม่เหลือเค้าเดิมของความดื้อรั้นอีกเลย